ยุคนี้สินทรัพย์ดิจิทัล หรือ Digital Asset กำลังได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากทุกวงการ ดังนั้นอย่าแปลกใจหากวงการเกมก็อยากเข้ามามีส่วนร่วมกับเขาด้วย แม้ที่ผ่านมาจะเป็นการร่วมแบบเข้าไปผูกกับเกมที่ทำอยู่แล้วมากกว่า แต่ในตอนนี้อย่างน้อยก็มีอยู่เกมหนึ่งที่มีคอนเซปต์การทำเกมโดยใส่สินทรัพย์ดิจิทัลเข้าไปอยู่ในเกมมาตั้งแต่แรก ส่วนจะเป็นเกมใดและมีแนวคิดอย่างไร มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ พบกับเล่นเกม Podcast ครับ และนี่คือ The Feature เราจะพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวเล่าขานของวงการเกมและ e-sport ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ เบื้องหลังความเป็นมา รวมไปถึงเก็บตกสีสันสิ่งที่น่าสนใจ สิ่งที่พวกคุณไม่เคยรู้มาก่อน นำมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยนะครับ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า NFT หรือคริปโตกันมาก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะครับซึ่งบางคนก็กำลังมองหาความเป็นไปได้ในการเข้าถึงสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้อย่างน่าสนใจ หรือบางท่านก็ได้ลองลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้ไปบ้างแล้วนะครับ ซึ่งจากปรากฏการณ์เหล่านี้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Digital Asset กำลังได้รับความสนใจเป็นวงกว้างจากทุกวงการ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าหากวงการเกมจะอยากเข้ามามีส่วนร่วมกับเขาบ้าง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการเข้าไปร่วมกับเกมที่ทำมาก่อนแล้วมากกว่าครับ แต่ในตอนนี้มีอยู่เกมหนึ่งครับที่ใส่สินทรัพย์ดิจิทัลเข้าไปอยู่ในเกมตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับ ส่วนจะเป็นเกมใดแนวคิดเป็นอย่างไร วันนี้เราจะหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเพื่อให้เรื่องราวของเราในวันนี้ฟังดูไม่ยากจนเกินไปเรามาทำความรู้จักกับสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Digital Asset ตัวละครสำคัญของเรื่องนี้กันแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจแบบง่ายๆ สินทรัพย์ดิจิทัลคือสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน ซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบครับ อย่างที่เราคุ้นเคยกันมาอย่างดี เช่น คริปโต ย่อมาจากคริปโตเคอเรนซีเป็นสกุลเงินดิจิทัล รวมถึง NFT หมายถึง Non-Fungible Token แปลว่าเหรียญที่ไม่สามารถทดแทนกันได้ เหล่านี้ครับล้วนเป็นส่วนหนึ่งของบล็อกเชน เทคโนโลยีการประมวลผลและการจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ หรือที่เรียกว่า Distributed Ledger Technology หรือ ดี แอล ที เป็นรูปแบบการบันทึกข้อมูลที่ใช้หลักการคริปโตกราฟีร่วมกับกลไกคอนเซนซัส โดยข้อมูลที่ถูกบันทึกในระบบบล็อกเชนนั้นจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ยาก ทำให้ช่วยเพิ่มความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของข้อมูลเพิ่มมากยิ่งขึ้น และบล็อกเชนก็ถูกนำมาใช้ในหลายวงการ แต่ที่กำลังมาแรงและเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินก็คือคริปโตสกุลเงินดิจิทัล ที่มีเหรียญดังออกมาให้ขุดกัน อย่างเช่น บิตคอยน์ คริปโตสกุลแรกของโลก และมีมูลค่าสูงที่สุดในตอนนี้ ต่อด้วย อีเธอเรียม ที่มีมูลค่าตามมาเป็นอันดับที่สอง แต่ไม่ได้มีเพียงเหรียญดัง ยังมีเหรียญมีมออกมาสร้างสีสันอีกหลายชื่อเลยนะครับ เช่น Dogecoin และ Shiba Inu หรือ ชิป ส่วน NFT ก็เริ่มคุ้นหูมากขึ้นเรื่อยๆ จากการนำสิ่งต่างๆ ทั้งที่เป็นรูปแบบดิจิทัลอยู่แล้ว อย่างเช่น ทวิตแรกในประวัติศาสตร์ของแจ็คดอร์ซี่ ผู้ก่อตั้งทวิตเตอร์ ภาพต้นฉบับมีม เด็กผู้หญิงเผาบ้านในตำนานที่มีชื่อว่า Disaster Girl หรือแม้กระทั่งสิ่งของที่จับต้องได้จริงๆ อย่างเช่น ต้นฉบับลายมือเนื้อเพลง รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงของติ๊กชีโร่ที่นำไปทำให้เป็นดิจิทัลก่อน แล้วจึงส่งเข้าบล็อกเชน โดยจุดเด่นของการแปลงไฟล์ดิจิทัลเป็น NFT มันทำให้เรามั่นใจได้ครับว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีรูปแบบไฟล์เดียวกันแบบเป๊ะๆ บนโลกอินเทอร์เน็ตเป็นล้านๆ แต่การเข้ารหัสเฉพาะจะเป็นเครื่องยืนยันถึงความแท้ที่มีเพียงแค่หนึ่งเดียวในโลก และความ original นี่แหละครับ มันขายได้เสมอ เมื่อสินทรัพย์ดิจิทัลกำลังกลายเป็นเทรนด์ เหรียญต่างๆ ถูกพูดถึงอย่างเป็นวงกว้างในทุกวงการ อีกทั้ง NFT สามารถผูกกับอะไรก็ได้ จึงไม่แปลกแล้วครับ ถ้าวงการเกมจะอยากเข้ามามีส่วนร่วมกับเขาบ้าง ท่ามกลางข่าวคราวว่าค่ายเกมต่างๆ จะนำสินทรัพย์ดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นคริปโต หรือว่า NFT เข้าไปใส่ในเกมที่มีอยู่แล้วยังไง แต่มันก็มีอยู่เกมหนึ่งครับ ที่กำลังเปิดตัวขึ้นมาใหม่ พร้อมประกาศว่าจะเป็นเกมที่เข้าสู่บล็อกเชนตั้งแต่แรกเริ่มเลยทีเดียว เกมนั้นก็คือ League of Ancients ซึ่งจากนี้ผมจะขอเรียกแบบย่อๆว่า LOA ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะรู้สึกคุ้นๆ ว่าชื่อนี้ช่างคล้ายกับเกมดังเกมหนึ่งเสียเหลือเกิน แต่ความคล้ายยังไม่มีแค่นั้น เพราะ LOA คือเกมแนว MOBA หรือ Multiplayer Online Battle Arena และถ้านั่นยังคล้ายไม่พอ ทีเซอร์แรกของเกมยังระบุด้วยว่าได้แรงบันดาลใจจากเกมที่มีผู้เล่นทั่วโลกถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านคนต่อเดือน พอจะเดากันได้แล้วใช่ไหมครับ ว่าคล้ายเกมอะไร และ LOA จะได้รับแรงบันดาลใจจากเกมแนว MOBA ชื่อดัง ทั้ง Dota ทู และ LOL หรือ League of Legends มาเต็มๆ แต่ความน่าสนใจของเรื่องนี้ คือการนำบล็อกเชนเข้ามาสร้างความแตกต่าง และดึงดูดผู้เล่นให้หันมาจับตามองเกมนี้มากขึ้น โดยปกติแล้วครับ เงินในเกมมักถูกใช้เฉพาะในเกมเท่านั้น เพื่อเอาไว้ซื้อไอเทมต่างๆ ซึ่ง LOA ที่มีระบบเศรษฐกิจเป็นของตัวเองเช่นเดียวกัน พวกเขาเรียกว่า LOA Token ซึ่งผู้สร้างครับบอกเอาไว้เลยครับว่าเจ้า LOA Token ตัวนี้เป็นกระดูกสันหลังของระบบเศรษฐกิจในเกมเลยทีเดียว ผู้เล่นสามารถใช้ LOA Token ในการซื้อ skin ตัวละครต่างๆ รวมไปถึงเข้าร่วมอีเวนต์พิเศษ ที่สำคัญผู้เล่นสามารถหา LOA Token ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรม หรือแม้แต่เดิมพันกับผู้เล่นคนอื่นครับ แต่สิ่งที่ทำให้ LOA Token แตกต่างจากเงินในเกมอื่นๆ คือคุณสามารถนำไป staking หรือวางเป็นเงินค้ำประกันเพื่อโอกาสในผลตอบแทนที่มากขึ้น ซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกันกับเหรียญต่างๆ ที่มีอยู่ในโลกออนไลน์นั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้น บางไอเทมในเกม เช่น skin อาจเป็น NFT ซึ่งจะมีการเข้ารหัสระบุถึงความเป็นเจ้าของ และจะเก็บข้อมูลนั้นไว้ในบล็อกเชน โดยการได้ไอเทม NFT มานั้นก็ง่ายๆเลยครับ ก็คือการ PLAY-TO-EARN ไปเรื่อยๆ เมื่อได้มาแล้วจะเก็บไว้ใช้เอง นำไปประกาศขายในตลาด หรือผสมกับไอเทมอื่นๆ เพื่อให้ได้ไอเทมที่ดีขึ้น และมีราคาตลาดที่สูงขึ้นก็ได้เช่นกัน สำหรับใครที่กังวลในเรื่องความปลอดภัยและมั่นคง LOA ครับ ออกมายืนยันชัดเจนว่าพวกเขาใช้เครือข่าย Binance Smart Chain หรือ บี เอส ซี ซึ่งเป็นเครือข่าย Binance Exchange Platform แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาอย่างแน่ชัดครับ ว่าเราสามารถเทรด LOA Token ได้ในระบบเช่นเดียวกับเหรียญอื่นๆ หรือไม่ LOA เปิดเผยด้วยว่า Tokenomics ของ LOA Token จะมีทั้งสิ้น หนึ่งพัน ล้าน Token โดยราคาเปิดหรือที่เรียกกันในวงการว่า ICO ย่อมาจาก Initial Coin Offering ตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ ห้า เซนต์หรือไม่ถึง สอง บาท ซึ่ง LOA Token ที่ได้จากการ PLAY-TO-EARN นั้น มีสัดส่วนมากที่สุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถึงตรงนี้หลายคนคงจะเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่า LOA จะไปรอดไหมครับกับโมเดลนี้ ตอนนี้คงต้องบอกว่ามันยังเร็วเกินไปที่เราจะตอบครับ เพราะข้อมูลของเกมเนี่ยยังออกมาไม่มากนัก มีเพียง Roadmap คร่าวๆครับของผู้สร้าง ซึ่งกำหนดที่จะเปิดตัวเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยคือไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสอง โดยจะมี beta ครับออกมาให้ทดสอบเล่นกันก่อนในไตรมาสที่ สาม ของปีเดียวกัน ซึ่งถ้าดูจาก WhitePaper LOA จะเป็นเกมให้เล่นบนโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในระบบ iOS หรือว่า Android อย่างไรก็ตาม LOA จะมีการอัปเดตสถานการณ์ให้คอเกมรับทราบกันอย่างต่อเนื่อง เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของตัวเกมก็ถูกเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะมีการวางขาย NFT ครับเป็นครั้งแรกในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่เพียงเท่านั้นครับ พวกเขาออกมายืนยันเรียบร้อยแล้วครับว่า LOA จะมีการแข่งขัน e-sport เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ใครสนใจก็ลองเข้าไปหาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ LOA ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมเสมอว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แม้แต่เกมที่ปักธงมาแต่แรกแล้วครับว่า Free to Play Play to Earn อย่าง LOA ก็ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจ ส่วนการตัดสินว่าเกมนี้จะ moon หรือไม่ moon ก็ขึ้นอยู่กับตัวเกมแล้วล่ะ แม้ว่าในสัมผัสแรกจะยังไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ อย่างชื่อเกมก็คล้ายเกมดังจนเกินไป จนมันขาดเสน่ห์ แล้วก็ไม่รู้ว่าเกมจะออกมาให้เล่นกันจริงๆ กระแส NFT จะเป็นไปในทิศทางใด รวมทั้งข้อกฎหมายต่างๆ ที่ตอนนี้เริ่มออกมาควบคุมคริปโตกันแล้ว แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการสร้างสรรค์ โดยนำจุดเด่นเรื่องเทคโนโลยีของโลกอนาคต อย่างเช่นบล็อกเชนมาเป็นจุดขาย ก็ถือว่าเกมนี้เปิดตัวมาได้น่าสนใจ ในฐานะเกม MOBA แรก ๆ ที่กระโดดเข้าสู่โลก NFT อย่างเต็มตัว หลังจากนี้คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า LOA จะประสบความสำเร็จในแง่ของเกมที่ดี รวมทั้งมาลุ้นไปพร้อมกันครับว่า เกมนี้จะพานักลงทุน to the moon ได้หรือไม่ และนี่ครับคือเรื่องราวเล่าขานจากวงการเกมและ e-sport ใน The Feature สำหรับตอนหน้าครับ เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเบื้องหลังสิ่งที่น่าสนใจของเกมไหน หรือเหตุการณ์ใดที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามได้ที่เล่นเกม Podcast นะครับ หากท่านใดไม่อยากพลาดเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ